บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลหรือที่ก่อนหน้านี้ใช้ชื่อว่าเมืองไทยลิสซิ่งเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อรายย่อยที่มีจุดเด่นที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือกู้ง่าย ไม่เช็คแบล็คลิสต์หรือบูโร อีกทั้งยังมีระยะเวลาพิจารณาสินเชื่อที่ค่อนข้างรวดเร็ว ดังที่เราเคยได้แนะนำไปแล้วว่าผู้ที่ต้องการยืมเงินฉุกเฉิน 5,000 ด่วน แบบยืมวันนี้ได้เงินวันนี้เลย สามารถสมัครกู้เงินกับเมืองไทยแคปปิตอลได้เลยนะครับ แต่ก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่อาจไม่รู้ว่าการสมัครยืมเงินด่วนกับเมืองไทยแคปปิตอลมีขั้นตอนดำเนินการอย่างไรบ้าง วันนี้เว็บไซต์ bkklovehoro.com ได้เตรียมคำตอบมาให้ทุกคนแล้วครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปสมัครยืมเงินด่วนกับเมืองไทยแคปปิตอลสิ่งแรกที่เราควรทำคือการถามตนเองก่อนว่า เราต้องการสมัครขอสินเชื่อจำนวนเท่าไหร่ และเงินจำนวนนั้นเพียงพอต่อจุดประสงค์ในการกู้เงินของเราหรือไม่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว คนที่ต้องการเงินด่วนก็คงหนีไม่พ้นการนำไปเป็นค่ารักษาพยาบาล ค่างวด ค่ารถ ค่าบ้าน ค่าเทอมลูก ไปจนถึงเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการทำธุรกิจ ทางที่ดีเราควรกำหนดตัวเลขไม่ขาดไม่เกินไปจากจุดประสงค์ของการใช้จ่ายของเรามากนักนะครับ รวมถึงประเมินความสามารถในการชำระหนี้ของเราด้วยว่า เราจะจ่ายค่างวดที่ยืมมาได้หรือไม่ สามารถปิดค่างวดได้ภายในกี่เดือน ที่ต้องทำเช่นนี้ก็เพื่อป้องกันการใช้จ่ายเงินกู้ผิดวัตถุประสงค์ และการกู้เงินเกินกำลังใช้หนี้นั่นเอง เพราะคนที่จะประเมินได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองนะครับ ฉะนั้นการประเมินเงินกู้ที่เราต้องการให้เรียบร้อยเสียก่อน ที่จะนำไปให้เจ้าหน้าที่พิจารณาสินเชื่อของเมืองไทยแคปิตอลเนี่ยช่วยประเมินให้เรา ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการกู้ผ่านได้มากขึ้นครับ ขั้นตอนที่ 2 สำหรับใครที่ต้องการกู้เงินด่วนกับเมืองไทยแคปิตอลและไม่แน่ใจว่าตนเองจะกู้ผ่านหรือไม่ หรือมีประวัติติดแบล็คลิสต์หรือบูโรมาก่อน ผมขอแนะนำให้ยื่นกู้สินเชื่อ Nano Finance ของเมืองไทยแคปิตอลซึ่งเป็นรูปแบบสินเชื่อที่คนส่วนใหญ่ ทั้งที่มีรายได้ประจำอย่างมนุษย์เงินเดือน พนักงานบริษัท หรือจะประกอบอาชีพอิสระ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือตลาดนัด หรือว่าจะรับจ้างทั่วไป ก็สามารถกู้ผ่านได้แบบไม่ยากจนเกินไปนะครับ โดยการสมัครสินเชื่อประเภทนี้จะใช้เอกสารสำคัญหลักๆเลยเนี่ยก็คือบัตรประชาชน และก็ทะเบียนบ้านนะครับ อย่างไรก็ดีพนักงานอาจมีการเรียกดูเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา อาทิบิลค่าไฟฟ้าเดือนล่าสุด โดยจะต้องเป็นชื่อผู้กู้นะครับ รายการเดินบัญชีย้อนหลังหรือว่า Statement 3 เดือน หรือในกรณีที่ผู้กู้เป็นพี่น้องเกษตรกร ก็สามารถใช้สมุดบัญชี สมุดประจำตัวเกษตรกรได้ด้วยเช่นกันนะครับ ขั้นตอนที่ 3 หลังจากที่เราได้เตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรานำเอกสารเหล่านั้นเนี่ยใส่ซองให้เรียบร้อย จากนั้นเดินทางไปยังเมืองไทยแคปิตอลสาขาใกล้บ้าน โดยสามารถเช็คสาขาได้ที่ลิงก์ที่ผมเองได้แนบเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยหรือมีคำถามในใจว่าเมืองไทยแคปิตอลสาขาไหนกู้ง่ายบ้าง อันที่จริงก็ต้องบอกนะครับว่าหากเราเตรียมเอกสารครบถ้วน และไม่ได้ตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะไปกู้เงินแล้วชักดาบเขาเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเราจะสามารถกู้ยืมเงินผ่านฉุกเฉินได้โดยไม่ยากครับ โดยเฉพาะลูกค้าหน้าใหม่ที่ไม่เคยยืมเงินกับเมืองไทยแคปิตอลมาก่อน เพราะว่าทางบริษัทเนี่ยจะมอบเครดิตให้กับเรา และก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับที่ต้องรักษาเครดิตนั้นให้ดี ด้วยการชำระค่างวดตรงตามกำหนดอย่างสม่ำเสมอ เพราะอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ การกู้ยืมเงินกับเมืองไทยแคปิตอลนั้นค่อนข้างง่าย เพราะทางบริษัทพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสให้กับทุกคน แม้ว่าจะเคยมีประวัติติดบูโร หรือว่าแบล็คลิสต์มาก่อน แต่ต้องรักษาเครดิตนั้นให้ดีนะครับ ไม่เช่นนั้นครั้งต่อไปเนี่ยที่เราต้องมีความต้องการจะยืมเงินด่วนฉุกเฉินเนี่ยการจะหาแหล่งเงินกู้ถูกกฎหมายแบบง่ายๆที่ทำให้เราได้รับเงินภายในวันเดียวเนี่ยก็จะยิ่งยากกว่าการงมเข็มในมหาสมุทรเสียอีกนะครับ ขั้นตอนที่ 4 เมื่อถึงหน้าสาขาเมืองไทยแคปิตอลแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เราไม่ได้ทำอะไรผิด เราไม่ได้ไปปล้นแบงก์ ความต้องการเงินด่วนเป็นเรื่องธรรมดาของคนเราทุกคน ให้เราเดินเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็แจ้งพนักงานว่าเราต้องการสมัครกู้เงินกับสินเชื่อ Nano Finance เมืองไทยแคปิตอล ซึ่งพนักงานเนี่ยก็จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเรา เช่นอาชีพ ครอบครัว ที่อยู่ แล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องการกู้นะครับ รวมถึงเอกสารที่เราได้เตรียมมา จุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเตรียมเอกสารครบถ้วนนะครับ ที่เกี่ยวกับตัวเราเนี่ยก็นับว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว จากนั้นก็กรอกเอกสารตามที่พนักงานเตรียมให้นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าพนักงานถามอะไรเกี่ยวกับประวัติการเงินของเราเนี่ยให้บอกไปตามจริงนะครับ แม้ว่าเราจะเคยมีประวัติติดบูโรหรือว่าแบล็คลิสต์ก็ให้บอกพนักงานไป อย่าพยายามปกปิดนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยก็จะพยายามช่วยเราอยู่แล้ว อย่าไปกลัวนะครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ ก็คือหลังจากที่เราได้ดำเนินเอกสารเนี่ยครบถ้วนแล้ว ปกติถ้าไม่ติดปัญหาอะไรเลยเนี่ย แล้วก็เอกสารของเราเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ย เราก็จะได้รับเงินกู้ทันทีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าใหม่เนี่ยจะได้รับการอนุมัติวงเงินกู้เนี่ยไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเครดิตที่ทางเมืองไทยแคปิตอลเนี่ยมอบให้กับลูกค้าใหม่ทุกคน ซึ่งจำเป็นและก็สำคัญมากๆนะครับที่เราจะต้องรักษาเครดิตนั้นไว้ดีๆด้วยการชำระเงินค่างวดอย่างครบถ้วนและก็ตรงตามเวลาโดยเราสามารถเช็คค่างวดคงเหลือได้จากแอปพลิเคชันเมืองไทยแคปปิตอลนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งสมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ iOS หรือว่า Android ได้อย่างง่ายๆเลยครับสำหรับการชำระค่างวดนั้นก็สามารถทำได้ที่เมืองไทยแคปปิตอลทุกสาขานะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราติดในช่วงของการล็อกดาวน์เนี่ยก็สามารถชำระผ่านแอปเมืองไทยแคปปิตอล Counter Service หรือว่า Mobile Banking ของทุกธนาคารได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 5 ขั้นตอนสมัครสืบยืมเงินด่วนกับเมืองไทยแคปปิตอลไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนสามารถยืมเงินด่วนได้อย่างสมใจหมายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมรักษาเครดิตนี้ไว้ดีๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเงินแหล่งยืมเงินวิธีหาเงินออนไลน์แล้วก็บทความ How to ต่างๆนะครับก็รบกวนกด Subscribe Bkklovehoro Channel ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดจากโควิด -19 จนกว่าเราจะพบกันอีกสวัสดีและขอบคุณครับ